สุขสบายดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ที่เคารพรักทุกท่านนะครับลุงพันธ์ไทบ้านนอกเด้อครับสำหรับมื้อนี้นะครับก็เป็นช่วงของภาคบ่ายเนาะหลังจากที่กินก๋วยเตี๋ยวนะครับก๋วยเตี๋ยวของ ร้านสมพรปากครับพี่น้องแซ่บแซ่บพี่น้องนะครับก็มื้อนี้ทาง พี่หมวยอลาสก้านะครับเพื่อน เป็นเจ้าภาพนะครับพี่น้องนะครับเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวนะครับพี่น้องเฮานะครับก็ต้องขอกล่าวขอบคุณไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับผมหลังจากนั้นนะครับทราบจากทางย่าอาชิว่าทางลุงช่างนะครับ ให้มาพบเป็นการด่วนครับพี่น้องนะครับหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจกินก๋วยเตี๋ยวแซ่บเรียบร้อยนะครับพอมุ่งหน้ามาหาลุงช่างลุงช่างก็ บอกว่า ให้มาเอาใบไปเอาใบสีครับอยู่ที่คำชะโนดครับพี่น้องนะครับเพิ่นเอากุญแจให้แล้วก็ เพิ่นบอกว่าเฝ้าไปแล้วก็เฝ้ามาเด้อเพิ่นว่าซั่นนะครับผมผมว่าจื้อทางได้อยู่บ่เนาะสนุกว่ะจื้อทางได้อยู่บ่โอ้ได้อยู่ว่าทางเสือแต่ไปถึกบ่ถึกบ่จักเลยสนุกว่า นะครับก็เลยมุ่งหน้ามาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ใช้เวลานะครับอ่า มันจะมีเป็นทางห้าแยกอยู่สองหม่องครับพี่น้อง <laughs> นะครับรวมเป็นสิบแยกพี่น้องจักสีไปทางใดก็ถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มารับบายสีนะครับก็ต้องขอขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ที่เคารพรักทุกท่านนะครับขอขอฝากผลิตภัณฑ์ของมนโอมโฮมซับด้วยพี่น้องเด้อเพราะว่าสิเป็นครีมเจลล้างหน้าเจลอาบน้ำเซรั่มทีพีคอฟฟี่ทีพีโกโก้ครีมกันแดดครับสบู่นิโซฟครับทีพีคอลลาเจนพัดวิตซีครับพี่น้องศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด ห้า สอง หก แอดไลน์ ที พี Skin Official นะครับหนึ่งกำลังใจหนึ่งผลิตภัณฑ์หนึ่งกำลังใจหนึ่งชุดหนึ่งโปรคือเก่าคือเดิมครับฝากในความอกอ้อมใจของพี่น้อง เอฟ ซี ที่เคารพรักทุกท่านนะครับแล้วก็ฝากพี่น้องไปเยี่ยมชมให้กำลังใจช่องมนโอม Channel ช่องป้าแตน Channel ด้วยนะครับผมขอบคุณทุกท่านเด้อพี่น้องเด้อให้โชคดีมีชัยทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้ก็โอ้บ่ายๆนะพี่น้องเอ้ยวันที่หนึ่งนะวันนี้นะครับเอาขอบคุณหลายๆครับผมดูรายละเอียดกันต่อไปครับก็มาฮอดร้านใบสีเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็เพิ่นจะให้รับชุดนี้ไปนะครับนะครับนี่ครับโอ้ อันนี้คือ เป็น
เจ็ดเสียน
โอ้ครับผมครับผมสวยงามมากเลยนะครับผม
ปกค่ะ
นะครับเพิ่นก็จะเอาไว้ตรงบริเวณนี้นะครับเพิ่นเคย จัดส่งเนาะนะครับแล้วก็ ดำเนินการให้นะครับเราก็จะดูแลอย่างดีเลยนะครับผม
ใส่แนวเซฟปู
ครับผม
เคค่ะ
ก็ดำเนินการเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยครับ
ค่ะ
นะครับก็เฮาก็จะเดินทางเลยนะครับพี่น้องนะครับเนื่องจากว่าเวลาจำกัดครับต้องขอขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ที่เคารพรักทุกท่านนะครับที่ให้การสนับสนุนตลอดมานะครับก็ ในระหว่างนี้อยู่ในระหว่างการเตรียมความพร้อมนะครับ ที่จะ งานบวงสรวงเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ก็ต้องขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี เป็นอย่างสูงนะครับ ผมที่ส่งกำลังใจมาให้ในทุกช่วงจังหวะเวลาครับ ตามคลิปต่างๆในทุกช่องเนาะพี่น้องเนาะนะครับอำนวยอวยพรให้ทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ มีความสุขกายสุขใจเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ เงินไหลนองทองไหลมาปัญหาอะไรนี้ ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งลอตโต้แจ็คพอตทุกคนทุกท่านด้วยเถิดนะครับ สาธุสาธุนะครับ พี่น้องสุขกายสบายดีครับ
เพราะว่าไอ้นั่นบ่ได้ให้ป้าแตนโอนให้นะแต่ว่าเฮาก็บ่ได้พ่วงดอกว่า
ครับ บายศรีนะครับ มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ซ่าเลยนะนี่ ฮะ ซ่าโพด อ่ะที่ได้ยุ่งแล้วเนี่ย
สำหรับในส่วนนี้นะครับ ทางลุงช่างนะครับ พร้อมกับทางบ่าวมืดแล้วก็น้องจิโก้เนาะกำลังทำฝ้าอยู่ของศาลาหอพระอยู่นะครับ พี่น้อง
หันมาข้างหลัง
นะครับ ก็อยู่ในระหว่างการดำเนินการนะครับ ซึ่งก็อีกสักระยะก็น่าจะแล้วเสร็จเนาะนะครับ ก็มีความสวยงามมากทีเดียวนะครับผม
ต้องเอาให้ต่อกันเลยเด้อ ปูนเอาให้ต่อเลย เอาต่อที่ก็ได้ มีน็อตไหมเอาน็อตมาฟ้าน็อตอ่ะ ครับ ยิงไปเหยียเข้าไป ไม่ไม่เอานี่เข้าไปเออนั่นแหละค้างนี่บอกมันค้างอ่ะยัดเข้าไปทิ้งเลย มันเลยตะก้อบอก
เอา มื้อเช้านี่เพิ่นหดน้ำคือซ่าออกดอกเร็วแท้
เป็นดอกเลยเพื่อนเลย
โอ้
ยังไงอ่ะ
ขนาดบ่ได้ใส่ปุ๋ยนะนี่
เบิ่งแหน่จากดอกอีหยังจากดอกอีหยังแต่ว่า
ครับสวยงามนะครับผม ก็เป็นทีมของทีมวัยรุ่นนะครับนี่กำลังทำดอกไม้กันอยู่
ยังไม่ได้ทำอะไรนะ
บ่โอ้ อันนั้นก็เป็นคนแก่กินข้าวเม่าครับ
เป็นไงซื้อแต่ข้าวเม่าเนาะ
<laughs> ไปตลาดก็เมาหมดตลาดเลย
ข้าวเม่าข้าวจี่
อืมข้าวเม่าข้าวจี้ข้าวโคก
อะไรนะก็อะไรสาลี่หมักสาลี่
เออผักสาลีอืม แล้วก็น้ำอ้อยมากินกับข้าวเหนียว อืม แสดงว่าเราแก่แล้วเนาะเพื่อนเนาะ อืม รุ่นเรานี่โอ้ย อันนั้นก็กำลังลุ้นรางวัลที่หนึ่งอยู่นะครับ โอ้ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ ก็กินกล้วยหวีนี้ก็น่าจะอิ่มแล้วเราครับพี่น้อง เพราะว่าขอกินข้าวเม่าเพิ่นก็ไม่ให้กินครับ <laughs>
ลุงเสือบอกว่าไปเก็บใบ
อันนี้ก็คือการตกแต่งดอกไม้นะครับ ที่เพิ่นจะดำเนินการตรงบริเวณนี้แต่ก็ยังบ่ฮู้ว่าเพิ่นจะเฮ็ดแบบใดนะครับ พี่น้องแต่ว่าเบื้องต้นเพิ่นใส่กระถางไปที่เรียบร้อยแล้ว นะครับ ในกระถางก็ออกดอกเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สวยงามเลยครับพี่น้อง นะครับ เพิ่นรดน้ำแล้วบ่เดี๋ยวป้าดามาใส่ปุ๋ยได้นี่
บ่ทันได้ใส่ปุ๋ยมันออกแล้วดอก
ครับผม ทางนี้ก็กำลัง ดูตลาดอยู่นะครับ พี่น้อง กำลังเทรดอยู่ครับพี่น้อง เฮาก็มาเบิ่งความคืบหน้าของทางทีมแม่บ้านเพิ่นนะครับ พี่น้อง โอ้ยรวดเร็วทันใจเลยครับ พี่น้อง อืม โอ้เพิ่นผูกผ้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับ บางส่วนนะครับผมเนาะงามขนาดเลยครับพี่น้อง เมื่อวานนี้เพิ่นก็ทำในส่วนของที่เป็นโครงไม้เนาะมาเมื่อนี้เพิ่นก็ผูกผ้าครับ ก็ต้องเป็นความ สวยงามอีกแบบนึงมีความละเอียดเลยพี่น้องเบิ่ง โอ้เป็นรูปดอกไม้เลยพี่น้องเนี่ย โอ้เป็นแบบนี้ น้องดาด้า
จ้าจ้า
ดาด้าเอ้ย
จ้า
อันก้อนเมฆเฮาเป็นอะไรเนาะ
อันนั้นแอนว่าแล้วล่ะแอนฉีดน้ำแล้วแหละ
หลังจากที่ในระหว่าง ก่อนที่จะไปกินก๋วยเตี๋ยวครับพี่น้องผมก็ ล้างในส่วนของก้อนเมฆตรงนี้เนาะนะครับ ล้างแล้วเราก็ทำความสะอาดนะครับ พี่น้องก็ ก็จะเห็นความสวยงามขึ้นมาเลยนะครับ พี่น้องเพราะว่าจะได้ล้างฝุ่นออกเนาะ ล้างฝุ่นออกเรียบร้อยนะครับ ลุงพันธุ์ทำตรงนี้นะครับเมฆก้อนแรกกับก้อนที่สองนะครับ แล้วก็ไปพักเที่ยงครับ ทานก๋วยเตี๋ยวกินก๋วยเตี๋ยวเรียบร้อยแล้วก็ทางลุงช่างก็ให้ไปเอาบายศรีครับ อยู่ที่คำชะโนดนะครับพี่น้อง ก็ใช้ระยะเวลาเดินทางกับประมาณชั่วโมงกว่าๆครับทั้งไปและกลับครับ ก็เอาบายศรีมาเป็นที่เรียบร้อยตามที่พี่น้องได้เห็นนะครับ ทางป้าดาบอกว่า น้องแอนนะครับดำเนินการเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงสามก้อน ตรงฐานตรงนี้เนาะ นะครับ ก็ต้องขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ที่เคารพรักทุกท่านนะครับ ที่ให้การสนับสนุนในส่วนของผลิตภัณฑ์ของมนโอมโฮมซับครับ ขอบอกว่าจะเป็นครีมเจลล้างหน้าเจลอาบน้ำเซรั่มทีพีคอฟฟี่ทีพีโกโก้ครีมกันแดดเนาะสบู่ฮันนี่โซฟครับทีพีคอลลาเจนพัดวิตซีนะครับ ติดต่อกับทางทีมแอดมินนะพี่น้องเด้อศูนย์เก้าสองเจ็ดเก้าสี่เจ็ดห้าสองหก ศูนย์เก้าแปดห้าหกห้าห้าสองหกหกแล้วก็ศูนย์หกสาม สองสี่สองห้าหกสี่สี่นะครับ แล้วก็ศูนย์เก้าสองสามเก้าสองสี่สี่ห้าแปดนะครับ แอดไลน์ ที พี Skin Official เด้อพี่น้องเด้อผ่านยูทูบเบอร์วังปู่ปาริจิตนาคราชทุกช่องนะครับ แล้วก็ช่องไทยบ้านนอกเด้อด้วยนะครับพี่น้อง ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจมาณโอกาสนี้ด้วยเนาะอำนวยอวยพรให้ทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ มีความสุขกายสุขใจเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยยิ่งๆขึ้นไปนะครับผม สุขกายสบายดีครับ